ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกในครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ระหว่างเดือนกรกฎาคมจนถึงเดือนธันวาคม ในเรื่องของการงาน การงานของชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้ คุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวเรื่องของการงานของคุณบ้าง อาจจะต้องใช้ความรู้ความสามารถของคุณ หรือใช้ความอดทนของคุณมากเป็นพิเศษ ดังนั้นในช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวเรื่องของการงานในช่วงครึ่งปีหลังนี้มากพอสมควร แต่ก็ขอให้คุณมั่นใจได้ว่าการงานของคุณนั้นจะประสบความสำเร็จด้วยตัวคุณเองอย่างแน่นอน คุณอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้างเกี่ยวกับความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องของการงาน อาจจะมีการก่อร่างสร้างตัวงานใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้ ซึ่งคุณอาจจะต้องลงหลักปักฐาน หรือมีความอดทนในการก่อร่างสร้างตัวงานใหม่ๆ อาจจะต้องใช้ระยะเวลาอยู่บ้าง ก็อาจจะทำให้คุณต้องเหน็ดเหนื่อยมากพอสมควร แต่ขอให้คุณรู้ว่าชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงครึ่งปีหลังนี้ การงานของคุณจะประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวคุณเอง จะประสบความสำเร็จแบบมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุน เพราะเห็นความอดทน เห็นมุมมองของคุณ ก็จะสนับสนุนเกี่ยวเรื่องของการงานของคุณได้เป็นอย่างดี ทำให้คุณนั้นสามารถลงหลักปักฐานเกี่ยวเรื่องของการเงินของคุณได้อย่างไม่ยากเย็นเลยทีเดียว ก็ขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้ ประสบความสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงาน ฉกฉวยโอกาสเกี่ยวกับโอกาสดีๆเกี่ยวเรื่องของการงานในช่วงครึ่งปีหลังนี้ แต่ขอให้มีน้ำอดน้ำทน คุณจะประสบความสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงานของคุณได้เป็นอย่างดี ทางด้านการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกในครึ่งปีหลังนี้ อยากจะบอกว่าคุณมีโครงการใหม่ๆเกี่ยวเรื่องของการเงิน การเงินในช่วงนี้ของคุณนั้น หากคุณมีเป้าหมายที่วางเอาไว้ ขอให้คุณเดินหน้าอย่างเต็มที่ การเงินของคุณก็จะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณได้ตั้งอกตั้งใจ การเงินในช่วงนี้หากใครทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของการใช้ความรู้ความสามารถ ในการเป็นไลฟ์โค้ชหรือว่าเป็นอาจารย์สอนเป็นติวเตอร์ จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยทีเดียว การเงินของคุณในช่วงนี้อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการดูแลคนในครอบครัวมากเป็นพิเศษ อาจจะดูแลในเรื่องของการศึกษาบุตรหลานบริวารหรือดูแลสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ให้กับคุณและคุณในครอบครัวของคุณเป็นอย่างมาก ดังนั้นในช่วงครึ่งปีหลังนี้ คุณควรจะจัดสรรการเงินให้ดี คุณควรจะจัดสรรการเงินให้อย่างคล่องตัว ไม่อย่างนั้นแล้วมีโอกาสที่จะผิดพลาดในเรื่องของการเงินของคุณก็อาจเป็นไปได้ ในช่วงนี้การเงินของคุณนั้น แม้จะมีเงินเข้ามา แม้จะมีโชคลาภที่เข้ามาค่อนข้างจะมากพอสมควรเลยทีเดียว ชาวลัคนาราศีพิจิกก็จะมีรายจ่ายอย่างที่คุณคาดไม่ถึง ดังนั้นในช่วงนี้การเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกจะค่อยๆเติบโตขึ้น อย่างที่คุณตั้งอกตั้งใจ ก็ขอให้คุณวางแผนทางการเงิน การเงินของคุณก็จะสำเร็จลุล่วง และไม่มีปัญหาในช่วงครึ่งปีหลังเลยทีเดียว ในเรื่องของความรัก ความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกในครึ่งปีหลังนี้สำหรับคนโสด อยากจะบอกว่าความรักของคุณช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มาก คุณมีโอกาสที่จะเจอคนใหม่ๆได้อย่างไม่ยากเย็น อาจจะมีการเดินทางท่องเที่ยวทำให้คุณได้พบปะคนใหม่ๆ ทำให้คุณได้รู้จักคนใหม่ๆ อย่างที่คุณคาดไม่ถึง คนโสดช่วงนี้อาจจะทำให้คุณรู้สึกสดชื่นมากขึ้นที่ได้พบปะเจอเจอคนใหม่ๆได้เป็นอย่างมาก คนโสดช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้พบเจอและล่องป่องชิ้นกับคนที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้ได้เลยทีเดียว คนที่เข้ามาก็จะเป็นที่ถูกอกถูกใจหรือถูกสเปคของคุณได้อย่างไม่ยากเลย สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วของชาวลัคนาราศีในช่วงครึ่งปีหลังนี้ คุณกับคู่ของคุณนั้นจะมีความอุดมสมบูรณ์จะมีความรักใคร่กลมเกลียวกันมากเป็นอย่างดี แต่คุณและคู่ของคุณนั้นก็จะค่อนข้างที่จะมีความคิดเห็นเป็นตัวของตัวเอง ในบางครั้งอาจจะมีการมีปากมีเสียงมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง แต่ก็เป็นการทะเลาะเบาะแว้งเพื่อความเป็นปึกแผ่นและความเป็นครอบครัวของคุณเป็นอย่างดี ไม่ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้คุณและคู่ของคุณนั้นเดือดร้อนหรือจะทำให้คุณแตกหักกันในช่วงปลายปีนี้ คนที่มีคู่อยู่แล้วของชาวลัคนาราศีพิจิกช่วงนี้ อาจจะมีโครงการใหม่ๆที่เกิดขึ้น เกี่ยวกับการวางแผนทางครอบครัว ก็ขอให้คุณวางแผนการดำเนินชีวิตของครอบครัวให้อย่างรอบคอบ ก็จะทำให้คุณลดความเสี่ยงในความผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้น ในการลงทุนในการวางแผนชีวิตในการปลูกสร้างบ้านเรือน หรือในการคิดที่จะหาหนทางในการทำมาหากินใหม่ๆ ก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในการครองคู่ในช่วงนี้ได้เป็นอย่างดี ดังนั้นยังถือได้ว่าในช่วงนี้ความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้น ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์และกลมเกลียวกันมากเลยทีเดียว